ตอนนี้อยู่ในเส้นทางที่จะไปสุพรรณบุรีแล้วนะคะ เหลืออยู่ระยะทางอยู่น่าจะสักประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตร Audi เอ ห้า คันนี้นะคะ ในเรื่องของการ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์อีกสามกิโลเมตร
เรียกว่า handling ควบคุมพวงมาลัยเนี่ย ถือว่ามั่นคงทีเดียวในเส้นทางที่เราขับมาช่วงนี้นะคะ แล้วก็ความเร็ว พอเหยียบปุ๊บเรียกว่าความเร็วนี้เขามาอย่างต่อเนื่องเลยทั้งที่ตัวนี้เขาเป็นเครื่องยนต์แค่ สองพัน ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แล้วก็เกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ เจ็ด speed นะคะ ทุกอย่างนี่ดูแล้วนุ่มนวลแล้วก็พวงมาลัยอย่างที่บอกว่าก็คือควบคุมนี่หนึบหนับแน่นไปหมดนะคะขับสนุกมากเลย แต่ว่าถึงจะเป็นเส้นทางช่วงนี้จะเป็นรถค่อนข้างที่จะติด แต่เราก็ เอ่อได้รู้ถึงสมรรถนะแล้วก็การ handling ต่างๆเนี่ยก็ถือว่า ดีทีเดียวนะคะ แต่ถ้าถนนเป็นสันนี่ <laughs> สันสะพานก็อาจจะมีกระเด้งกระดอนนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่ารู้สึกอะไรมากมาย ก็ถือว่าช่วงล่างของเขาก็ เออ ถือว่าดีนะหนึบหนับดีในเรื่องของการควบคุมพวงมาลัย ก็ควบคุมง่ายพวงมาลัยก็เป็นแบบตัดตรงช่วงนี้อ่ะก็ถือว่าไม่ไม่เถอะทะและการควบคุมปุ่มต่างๆบนพวงมาลัยนะ ตรงนี้มันก็จะมีวิว วิวก็คือหน้าจอตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่สองจอ แต่ถ้าเรากดปุ๊บ ก็จะหน้าจอก็จะเล็กลงตัวเข็มไมล์หรือว่าตัวอี ว่ากี่ speed อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเล็กลงแล้วก็จะมีรูปรถเพิ่มขึ้นมานะคะ อันนี้เราจะเห็นได้หมดเลยว่าวิ่งไปช่วงนี้กี่โมง แล้วก็ตอนนี้กินน้ำมันกี่กิโลลิตรตอนนี้แบบวิ่งน้ำมัน ก็ถือว่าประหยัดนะ สิบสี่กิโลลิตรนะคะ ใช้ได้ระหว่างรถนี้ถึงจะดูค่อนข้างใหญ่แล้วก็ น่าจะน้ำหนักเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นลักษณะของเรียกว่ารถคูเป้ coupe จริงๆแล้วปกติ coupe นี่เราก็จะเรียกว่าเป็นรถสองประตู แต่นี่เป็นแบบรถสี่ประตูนะ นี่ยังไม่ได้นั่งข้างหลัง นั่งแต่ข้างหน้าข้างหน้าส่วนใหญ่ตั้งซ้ายขวานี่ก็เป็นการปรับ ไฟฟ้า ในเรื่องแล้วก็ในเรื่องของเอ่อการเก็บเสียงนะก็ เงียบนะอุณหภูมินี่ก็ปรับซ้ายขวาแอร์เย็น <laughs> วันนี้นี่ต้องปรับอุณหภูมิเลยประมาณยี่สิบสองเพราะไม่งั้นจะหนาวมาก เอาละค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานอีกเราก็จะไปถึงที่ร้านอาหารที่สุพรรณบุรีละก็จะแวะกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูนะว่าเออเส้นทางที่เราไปในการวันนี้กับของ Audi ก็จะมีอะไรบ้างติดตามกันนะคะ ทริป Audi วันนี้นะคะ เราก็มาถึงสถานที่แห่งนี้ค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาเรียกว่าพระพุทธบุษยคีรี ดูนิดนึง ศรีสุวรรณภูมินะคะ หรือว่าอันนี้ก็คือหลวงพ่ออู่ทองนะคะ เป็นพระพุทธรูป สวยมากเลยเป็นพระพุทธรูปสลักหินนะคะ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะมีถ้ำมีพระพุทธรูปเข้าไปสักการะบูชาได้ ให้มีรายละเอียดยังไงเดี๋ยวก็ติดตามกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเชิญ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่ ร้านกาแฟที่สวยงามนะนี่เป็นขบวน Audi ที่เดินทางมาในครั้งนี้ ก็มีทั้ง Audi ที่เห็นข้างหน้าก็คือ ที ที Q สาม แล้วก็คันที่ขับก็คือ เอ ห้า
มา สองจุดหก กิโลนะครับ หรือห้า
นี่
นาทีนะครับเราจะถึง
คนขับตอนนี้คือคุณกิฟต์ออโต้วิชั่น
ร้านกาแฟนะครับลองรถทางซ้ายนะครับลองรถทาง
ค่ะ
นะคะ
ซ้ายนะครับ
เราก็เลยสลับกันขับไป ดูคันนี้ดูสิขับแล้วดูเท่ไหมเนี่ย ดูพวงมาลัย
พวงมาลัยเขาไม่ได้ไปกลมทั้งหมดนะคะเขามีตัดตรงท้าย
แล้วก็ ใช่ มีตัดเพราะว่ามันจะได้ไม่ไม่ไม่ เอ่อเท้าเราจะได้วางสบายเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็หน้าปัด ที่เราบอกว่าสามารถที่จะ
เปลี่ยนได้ตรง
เปลี่ยนได้ เอออันนั้นจะดูแบบใหญ่
ตรง
แล้วก็หน้าปัดถ้าเรากดตรงวิวปุ๊บ
ปุ๊บ
อ่า ก็จะขึ้นเป็นจอเล็กแล้วก็จะเห็น ทันสมัยเลย
ทุกอย่างนะ
ทุกอย่างอยู่ตรงหน้าจอหมดเลยนะ ตอนนี้น้ำมันกินน้ำมันอยู่ที่ สิบสามจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็เหลือน้ำมันวิ่งได้อีก ห้าร้อยหกสิบ กิโล แล้วเราสามารถที่จะหมุนตรงช่วงนี้ด้วยเนี่ย ที่เป็นวงกลมเนี่ยเราก็จะรู้ว่าไอ้ที่เราผ่านมาเนี่ยเขาจะมี memory ให้เห็นว่าใช้ไปเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะ น้ำมันที่ถัวเฉลี่ยของน้ำมันที่
ใช่ค่ะ
เอ่อใช้ไปแล้วก็จะเห็นด้วย
นะครับ อ่า มาครับมา
อันนี้หน้าปัดเป็นแบบทัชสกรีน ทีนี้ดูที่ช่องแอร์ของเขา โอ้โห ยาวเลยเนี่ย เย็นด้วย อุณหภูมิช่วงนี้เราก็ปรับซ้ายขวา
แยกอิสระนะ
อืม
เมตรเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ แปดร้อย เมตรเลี้ยวซ้ายนะครับ ไม่ต้องดับเครื่องแล้วก็ไม่ต้องเอากุญแจลงไปนะครับ
นี่เรามาเป็นขบวน เรามาเป็นขบวนก็เลยจะได้ยินเสียงวอเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ตอนนี้ฝนตก นี่ดูคันเกียร์ของคันนี้ โอเค คันเกียร์ ก็กระชับมือดีนะเนี่ย คันเกียร์
ค่ะมันออกสปอร์ตเลยนะหรอ
ใช่ใช่นะ แล้วก็ที่นั่ง เบาะเขาก็เป็นแบบสองสี ทูโทน แล้วก็ไอ้ข้างบน
เลี้ยวซ้ายตรง จินแอร์นะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายตรงจินแอร์นะครับ
อ๋อนี่ไฟเปิดปิดใช้แตะไฟก็จะเป็น แอล อี ดี แล้วก็ ไฟตรงช่วงนี้
ตามมาได้เลยครับ จะเจอเจ้าหน้าที่รออยู่นะครับ
นี่จ้าเอ๋ <laughs> กระจกมีทั้งสองฝั่งเลย ทั้งผู้โดยสารแล้วก็
ที่เลี้ยวซ้ายหลังรถศูนย์ศูนย์เลยนะครับ เลี้ยวซ้ายหลังรถศูนย์ศูนย์เลยนะครับ ครับแขนด้านนอกได้เลย
เห็นไหมเห็นไหมพอเร่งปุ๊บเสียง โอเคแม่
พี่เสื้อขาวรอรับอยู่อีกทีนึงนะครับ
ร้านกาแฟดูร่มรื่นใช่
ตรงไปเลยครับ
นี่เราขับตามมีรถที่อยู่ข้างหน้าเราตัว
จอดหน้าทิ่มตามอัธยาศัยได้เลยนะครับเดี๋ยวทางเราจะกลับรถไว้ให้นะครับ
ทีทีแล้วก็เห็นข้างหลังเขาก็สวยดีเนาะ
ตอนตอนออกนะครับ เรียบร้อยให้เรียบร้อย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึงจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะคะ กับ ทริปเรียกว่า Audi Red Bull Trip นะคะ ก็มาด้วยกันมีทั้งหมดสามคันซึ่งเป็นตัวเด่นๆของทาง Audi ก็คือ Audi คิว สาม Audi TT แล้วก็ Audi เอ ห้า นะคะ คันที่มาก็คือตัวนี้ค่ะ Audi เอ ห้า ตัวนี้จะเป็นตัว เอ่อเรียกว่าคูเป้หรือว่าคูปนะคะ แต่คูปคันนี้คูเป้ปกติเราจะเข้าใจว่าเป็นรถ เอ่อสองประตูนะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ คันนี้เป็นรถสี่ประตูนะคะ คือเป็นลักษณะเป็นลักษณะของสปอร์ต โฉบเฉี่ยวเลยนะคะ ก็ การขับขี่อัตราเร่งนี่อย่างที่บอกว่าปูดปาร์คนั่งสบายภายในกว้างขวางแล้วก็ที่จุดเด่นของคันนี้ก็คือที่เขาเรียกว่า Mild Hybrid คือไม่ใช่ไฮบริดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็น mild hybrid คือเขามีมอเตอร์สองตัว ตัวนึงก็ช่วยเรียกว่าปั่นไฟนะคะในช่วงนั้น ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่เราขับไปในช่วงความเร็วที่ไม่เร็วนัก แล้วเราก็ถอนคันเร่ง ก็เหมือนกับเครื่องยนต์จะดับ แต่รถสามารถที่จะวิ่งไป โดยที่เอ่อไม่ได้ใช้พลังงานจากเครื่องยนต์ก็ทำให้ ในส่วนนี้ทำให้ประหยัดพลังงานนะคะ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็คันนี้ที่เราขับมาเนี่ย เอ่อความเร็วที่เราใช้นี่ก็หลายระดับในช่วงของการเร่งแซงหรือว่า เอ่อช่วงของการจราจรติดขัดนะคะ ความเร็วที่ใช้ก็อย่างที่บอกไป น้ำมันการใช้เอ่อการกินน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่า ยอมรับได้ทีเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็นอกจากเอ่อขับมาแล้วเราก็เมื่อสักครู่เราก็ได้ไปทำบุญนะคะ ก็ถือว่าเขาเรียกว่าทริปอะไรสายมูนะคะท่านที่ชอบมาทำบุญอะไรก็มาที่นี่ได้เลยที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็แวะไปกินกาแฟแล้วเดี๋ยวสักครู่เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะคะกับ Audi คันนี้นะคะ แล้วก็ติดตามความสนุกสนานของทริปนี้กับเราได้เลยนะคะ แล้วก็พบกันอีกในทริปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดี